ตำกระท้อนจ้า มีมะเขือพวง พริก ใส่แบบตำส้มตำธรรมดาของเราไหม
เหมือนกันแต่ใส่กะปิ
ใส่กะปิแทน ใส่มะเขือพวงด้วย
กะปิด้วยปลาร้าด้วย
ตำกระท้อนยั่วๆจ้า ยืนผิดมุมด้วยเนี่ย
อืม
มันไปไปโก่งตูดหน้าร้าน <laughs> อ่าฮะ อ่าฮะ มากินตำกระท้อนกันเด้อ ข่อยเลยเห็นคลิปผู้ใดเนาะข่อยอยากเลย
อืม หิวน้ำเลย
อืมหิวนำเลย
ใส่กะปิ
กะปิ
ปลาร้า
ปลาร้า ไม่ต้องรีบ แม่ค้า ใจเย็นๆเลย อืม นัวคลิปยาว โชะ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  กระท้อน ไม่
มือเป็นแผลไม่ต้องรีบค่ะ
น้ำลายแตกเลย
หอม
ตำกระท้อนตำกระท้อน
ตอนวังน้ำเขียวดิ
กระท้อนวังน้ำเขียวเลยเหรอ เดินทางมาไกล โชะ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 
ใส่ถุงมือไม่ทันเลยนะ
เราจะจะ แม้กระทั่งการสับสดๆเลย เก็บมามะเขือเก็บมาจากต้นสดๆเลย กระท้อนก็เพิ่งลงมาจาก รถเมื่อกี้นี้ <laughs> มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อค่ะตำกระท้อน โอ้ยน้ำลายข่อยแตก โบ๊ะ ชุชุชุ น้ำลายแตก โอ้โห
ชิมก่อนไหมว่ารสชาติพอดีไหม
ไหนสักมาซิมซะ
ชิมก่อนไม่พอดีจะได้เพิ่ม
ซิมซิมซิม
ชิมก่อนชิมก่อน
โอ้ ว้าวยั่วๆเลย ฮะ
ขาดหวานหน่อยนึงไหม เพิ่มหวานนิดนึงไหม
อือหือ อือหวานนิดนึง
ชืบ
อือหือ หวาน น้ำลายแตก
แซ่บ
ตำกระท้อนยั่วๆจ้า มาเด้อ ร้านชะออนโภชนาค่ะ แซ่บอ่ะ
อ้าว
โอเคเลย
เติบ
มานะคะ ว้าวว้าว